ได้ไหม
พอแล้ว
เอาก่อนเอา Oppo ก่อน
ใจเย็น
Oppo ก่อน
อ่าครับผม
อ่าไอโฟนค่ะ
วันนี้นะครับก็ผมก็มางานเปิดตัว Oppo เอ่อ Reno Series ตัวใหม่นะครับผมก็เป็นเอ่อ OPPO Reno 14
เออฮะ
เอ่อ Series 5G ครับผมก็ดีใจมากๆ วันนี้ที่ได้มาเป็นเกียรติเอ้ยที่ได้เป็นเกียรติมาเป็นแขกนะครับผมในงานรับเชิญงานเปิดตัวในงาน Launch Product ใหม่นะครับผมดีใจมากๆ ได้เจอพี่โบได้เจอมินนี่ด้วยครับผม
big feature ที่จึ้งที่สุดสำหรับตัวนี้อย่างสำหรับกราฟมีไหม
อ่าสำหรับผมผมให้เป็นเรื่องของเอ่อเลนส์ portrait ละกันครับผมเพราะว่าสำหรับตัว OPPO Reno14 Series 5G เนี่ยเขาเอ่อใส่เลนส์ portrait นะครับผมที่ซูมได้ถึง 3.5 เท่าเข้ามาด้วย เรียกได้ว่าด้วยความที่แบบช่วงนี้ผมสายตาไม่ค่อยดี <laughs> ใช่พอได้เลนส์ portrait มาช่วยเนี่ยมันก็ทำให้การถ่ายรูปของเรามันสนุกมากยิ่งขึ้นด้วยแล้วกัน
แต่ตัวถ่ายรูปมันมี AI มาช่วยอีกทีประมวลผลอีกที
ใช่ครับผมก็จะช่วย gen ทำให้ภาพของเรามีความคมชัดมากยิ่งขึ้น หลายๆคนอาจจะกังวลว่าถ้าเกิดถ่ายแบบ portrait แล้วซูมแบบเลนส์3.5อย่างเงี้ยภาพมันจะแตกหรือว่าไม่ชัดหรือเปล่า แต่ว่าสำหรับเอ่อตัว Oppo เนี่ยเขาจะมี AI ช่วย gen ทำให้ภาพมันออกมาคมชัดมากยิ่งขึ้น และทำให้แบบมันโดดเด่นมากยิ่งขึ้นแล้วกันครับ
สายเกมเขาเขาบอกว่าลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่ผมว่าหลาย ๆ คนน่าจะถูกใจเด็กไทยหลาย ๆ คนเข้าถึงเด็กไทยหลาย ๆ คนมากๆเพราะว่าเอ่อเรื่องการเล่นเกมเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องในชีวิตประจำวันของเด็กไทยไปแล้วครับผมก็ถ้าเกิดใครที่แบบสนใจหาเครื่องเล่นเกมดีๆหาโทรศัพท์เล่นเกมดีๆก็แนะนำ Oppo ไว้ด้วยครับ
อืมแบตทนด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
ราคาจับต้องได้ด้วย
ใช่ครับผมไม่แพงไม่แพงประมาณสองหมื่นนิดๆเองครับ
เอออ่ะไม่ต้องฝากผมเนาะเข้าประเด็นเลยค่ะ
เป็นเป็นไวรัลเหมือนกันนะคะการ
ค่ะ
เข้าประเด็น
ประกาศ
กาด
ทำไมพูดเหมือนมีเรื่องอะไรเลย
เอา
มีมี
ครับ
ไม่ไม่มีเรื่องเลยเออ
เรื่องเลยมีเรื่องเลยเออ เออ การที่คุณประกาศตามหาแฟนเนี่ย
โอ้โหไม่ได้ประกาศครับ
ได้เห็นยังว่าแบบพอพอพอกลับบอกแบบนั้นคือแบบโอ้ขึ้นทุกฟีดเลยนะลูก
เห็นแล้ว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  ใช่แต่จริงๆก็ไม่ไม่ได้เชิงประกาศหรือว่าไม่ได้เชิงขายของอะไรขนาดนั้นแค่แค่บอกให้คนรู้ว่าเออผมยังโสดอยู่นะแค่นั้นครับ
อยากขายของละ
<laughs> แต่ก็ไม่ได้แบบเอ้ยใครสนใจแบบทักเข้ามาได้อะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ขนาดนั้นครับผม
แล้วมีคนทักเข้ามาไหมคะพอพอเราบอกว่าเออเนี่ยเราโสดนะเราเหงา
น่าจะมีนะครับน่าจะมีเพราะว่าเอาจริงๆอย่างที่ผมบอกคือผมไม่ไม่ใช่เด็กติดโซเชียลเท่าไหร่ครับผมผมเลยอาจจะยังไม่ได้เข้าไปอ่าน DM ด้วย
แปลว่าไม่เคยเข้าไปดูว่ามีคนแบบใครเข้ามาแบบ
เคยเข้าไปดูแค่เวลาทำงานครับผมเวลาแบบไปทำงานกับเอ่อ global เงี้ยครับต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับผมพวก
อ่ะอ่ะ
account แบบพี่ๆที่แบบเป็นเพื่อนต่างประเทศที่แบบเราอาจจะยังไม่ค่อยได้เห็นหน้าอย่างเงี้ยเราก็จะมีแอบเข้าไปดูบ้างว่าแบบเผื่อพี่เขาแท็กรูปมาหรือแท็ก story มา
แปลว่าถ้าใครจะจีบกับ
อะไรแบบเนี้ย
คือไดเรกไม่ช่วย
ก็ถ้าเห็นก็อาจจะช่วยครับแต่แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเห็นนะครับผมและโดยส่วนตัวผมรู้สึกว่าผมอยากอยากรู้จักแบบ เจอหน้าค่าตากันก่อน
อ่าเวลาเห็นด้วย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 
ค่อยทำความรู้จัก
ด้วยตาเนื้อแล้วมันมันไม่มันไม่
ใช่ใช่ใช่แบบนั้นก่อน
มันไม่เจอใครที่ทัชใจบ้างเลยเหรอ
มีมีมีอยู่แล้วมีอยู่แล้วครับผม
จีบสิคะ
มันผ่านมานานแล้วเหมือนกันครับผมก็
จริงสิคะ
ให้
อย่ายุ่ง
ให้มันเป็นเรื่องของจังหวะแล้วกันครับผมแค่มันไม่ได้มีจังหวะได้คุยได้อะไรก็นั่นแหละ
แต่เขาบอกว่า
ตามจังหวะครับ
แต่เขาบอกว่าพี่ถ้าพี่กัฟอยากจะมีแฟนพี่กัฟต้องออกจากบ้านก่อนนะ
แล้วให้แฟนหาที่บ้านไม่ได้ครับ
ไม่แล้วคนเราไม่รู้จักจะเข้าบ้าน
เขาใครใครเขาจะกล้าเข้าบ้านเหรอ
เราต้องเราต้องหาแฟนก่อนลูก
ต้องเดทก่อน
เราต้องหาแฟนก่อนเนาะ
อ่าก็อาจจะเจอเจอตามที่ทำงานอะไรอย่างนี้แทนไงครับเป็นเป็นจังหวะเวลาที่เราออกจากบ้านนี่คือเวลาทำงานนั่นเองครับ
เออ เออ
ความความโสดที่ทำให้เหงาไหมครับ
อะไรนะครับ
ความโสดที่ทำให้เหงาไหมครับ
เหงาไหมเอ่อเอาตอบจริง ๆ หรือตอบแบบดาราดีครับ
ตอบแบบกัฟอะ
เอาจบดาราก่อนก็ได้อะ
ถ้าตอบดาราก็ไม่ค่อยเหงาอ่ะเพราะมีน้องแมวสองตัวอยู่ที่อยู่ที่ห้อง
เออแล้วถ้าตอบจริงอ่ะ
ตอบจริงๆอะ
เออจริงก็เหงาแหละก็เหงาแหละ เพราะว่าเอาจริงๆน้องแมวเขาก็ช่วยเราได้ในส่วนเรื่องของการทำงานและกันที่แบบเราทำงานกลับมาเหนื่อยๆอย่างเงี้ยได้มาเจอหน้าน้องได้มาเล่นกับน้องก็ช่วยแบ่งเบาความเหนื่อยเรา แต่ว่ามันก็จะต้องมีอีกอย่างหนึ่งที่แบบคอยช่วยฮิวทางใจบ้างครับ
อยากมีที่ปรึกษา
อ่ะถ้ามีก็ดี ถ้ามีแล้วปรึกษาได้ด้วยก็ยิ่งดีมากๆเลยครับ
เพื่อนๆหาให้บ้างไหมคะ
อะไรนะครับ
เพื่อนๆรอบข้าง
ไม่ค่อยนะไม่ค่อยผมว่าเพื่อนๆเขารู้นิสัยผมมากกว่าเขารู้ว่าถ้าเกิดสมมุติแบบผมจะคุยกับใครหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันต้องมาแบบจากตัวผมเองเขาเลยแบบไม่ค่อยจะยัดเยียดใครเข้ามาให้เท่าไหร่ครับ
ปัญหาหลักๆอยู่ที่ตัวเรา
ใช่ใช่ใช่ส่วนใหญ่อยู่ที่ตัวเรามากกว่า
แต่ว่าแบบพอมันมีข่าวอะคอมเมนต์ส่วนใหญ่จะบอกว่าไม่ค่อยมีใครเชื่อว่าคุณโสดจริงๆอะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้คนบอกว่าต้องอยาก
หน้าผมเหมือนคนมีแฟนอย่างเงี้ยครับ
เออเขาบอกว่าแบบโอ้โหหน้าตาอย่างกับจะโสดเหรอ
อืม ก็จริงนะก็ก็ก็โสดจริง
คำว่าก็จริงแต่สะดุ้งอยู่
ก็โสดจริง ก็โสดจริงไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันก็ก็มันไม่มีใครครับมันมันก็โสดนะครับ
เอาสายกูมาทันทีเลยอะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าคือแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ถึงขั้นที่แบบ จะต้องแบบวิ่งตามหาหรือแบบ
เอาไม่ไม่เลยครับผมก็ก็อย่างที่บอกคือให้มันเป็นเรื่องของโอกาสแล้วก็จังหวะดีกว่าอ่ะเราอาจจะแบบทำงานงานหนึ่งให้มีโอกาสได้ไปเจอคนที่เราถูกใจอะไรอย่างเงี้ยผมขอให้มันเป็นเรื่องนั้นดีกว่า
โสดมากี่ปีแล้วคะตอนนี้
เอ่อถ้าแบบ
โสดจริงๆ
โสดโสดจริงๆก็สามปีถึงสี่ปีได้แล้วเหมือนกัน
อุ๊ยเหมือนพี่เลย
นาน
พี่ก็โสดมาสาม
ใช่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 สามสี่ปีประมาณนั้นก็ตั้งแต่ช่วงเริ่มทำงานอะไรอย่างเงี้ยผมมันก็จะเป็น
อ่าฮะ
feel แบบคุยคุยมากกว่าแต่ก็ไม่ได้แบบมีคบใครจริงๆจัง
อืม แล้วตอนนี้มีคนคุยไหมคะ
ไม่มีครับ
แบบพี่ไหม
อ่าคนใหม่จะทำให้ตกหลุมรักได้ไหมก็ต้องได้แหละครับ
แบบพี่ก็ยากมาก.
อ่าเอาแล้วเริ่มแล้วเริ่มเขินละ
เออ
คนแบบไหนเหรอครับ ก็คนที่เข้าใจเราแล้วกันคนที่คอยสนับสนุนเราในการทำงาน
อืม
คนที่รักครอบครัวเราเหมือนที่เรารัก
เออ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ดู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 เออทำไมเดินเออ
ทำไมต้องเขินอะเวลาที่ต้องบอกสเปกอะทุกครั้งที่แบบพอถามเรื่องว่าสเป
เออ
คือ
คเป็นแบบไหน
ไม่รู้ว่ามันเขินเองครับมันเขิน
เออ
ตอนเนี้ยคอแดง ตัวแดงมาก ตัวแดงมากพี่กราฟ ตัวแดงมาก
แต่แต่พี่กับ
เราเราเบรกเบรกถ่ายกัน
ทำไมทำไม
อ่ะถามต่อถามต่อถามต่อ
ทำไมมันแบบทำไมมันอาการเขินทุกครั้งที่เวลาต้องพูดถึงแบบ
ก็มันไม่มีอะครับมันไม่รู้จะพูดถึงใครอะแค่พูด
แล้วถ้าเกิดมันมีมันยิ่งเขินกว่านี้เหรอครับ
คนคนที่มันอยู่เนี่ยก็อาจจะเขินกว่านี้
เออนั่นน่ะสิ
ใช่ใช่ใช่
เออ
เราต้องแบบข้างรักสุดๆได้เลยใช่ไหม
เออ
ก็จริงๆผมเป็นคนที่ก็ข้างรักข้างรักระดับหนึ่งแล้วกัน เพราะว่าเพราะว่าเราเราก็เคยพูดไปหลายทีแล้วแหละว่าเราเป็นคนที่แบบติดติดเหมือนกันถ้ามีครับ
เออ
ติดติดแฟนติดแฟน
แฟน ติดแฟน
อ่านั่นแหละนั่นแหละใช่ใช่ใช่ติดแฟนเป็นคนติดติดแฟนเหมือนกันถ้าเกิดสมมติถ้าถ้ามีอะไรอย่างเงี้ย
ติดแฟน แต่
เออ
ของใครหรือเปล่าครับ
พี่ไม่เป็นไรไว้ก่อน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 
อ่ะครับ เดี๋ยวเหยียบครับ
แต่ไม่ได้เปิดก็ไม่ได้ปิดใช่ไหมคะ
ไม่ผิดไม่ผิดอยู่แล้วคือรู้สึกว่าถ้าเกิดเรามีอ่ะเราอยากอวดได้วยซ้ำ <laughs> ใช่เราอยากให้ทุกคนได้เห็นความความน่ารักของแฟนเราแล้วกัน
อุ้ย
ถ้ามีนะถ้ามีนะ
เดี๋ยวกลับไป
ครับ
แปลว่าจริง
วันนี้ก็เปิด DM เลย เปิดแบบให้เห็น
เออ
เออเปิด
ว่าแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าน
คนแท็ก
เดี๋ยวลอง
เปิดอ่านไง
ให้
กลับไปเช็คหน่อยดีกว่าเผื่อเผื่อมีเผื่อมี
เออไปเช็คไป recheck
แปลว่าจริง
เผื่อมี
ๆ ไม่ใช่คนที่แบบ ถ้าจะมีใครสักคน ไม่ได้คิดที่จะปิดบังว่าเอ้ยฉันจะต้องแบบหลบหรือซ่อนหรืออะไร
อ่าผมว่ามันอยู่ที่การคุยกันด้วยแหละ
อืม
ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดสมมุติสองคนโอเคที่จะเปิดหรือว่า happy ที่จะแบบใช้ชีวิตแบบนี้ก็จะใช้ชีวิตตามที่สองคนโอเค happy ครับผมแต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้ happy ที่จะเปิดตัวอะไรก็เดี๋ยว เป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวว่ากัน
แต่ว่าคุณทำงานเยอะขนาดนี้คุณจะเอาเวลาที่ไหนไปหาเนี่ย
เวลาทำงานนี่แหละครับ
หาทำงานเหรอ
งาน
ได้เหรอได้เหรอ
ไม่ก็เผื่อเผื่อเผื่อได้เจอ
ได้เหรอ
เออ
ใครที่แบบเวลาร่วมงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบ
วันเนี้ยคนน่าจะมาประมาณสักเป็นพันคนอ่ะพี่กลัฟ
เออวันนี้มีเจอบ้างไหมคะ
เออ
ยัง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 ไม่เจอ
เจอหรือยังพันคนพันคนที่เจอแล้ว
ยังไม่เจออยู่แต่ในห้องครับไม่ไม่ได้ไปไหนแล้วอยู่แต่ในห้องแต่งตัวครับ
อ่ะเนี่ย
อ่ะช่วงนี้มีงานอะไรบ้างกับ
ช่วงนี้อ่ะก็จะมีอ่าเป็นอะไรอ่ะ
กลับกลับมา
ซีรีส์จบไปแล้ว
เออจบไปแล้ว
ก็จะเหลือโปรเจกต์ที่รอปล่อยแล้วกันก็จะเป็นพวกเอ่อ
อืม อ่ะ
อ่ะ
มา
คิดดีๆคิดดีๆคิดดี
เกี่ยวเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับอะไร
โปรเจกต์อะไรสักอย่าง
อืม
ที่กำลังถ่ายทำเอ่อที่กำลังดำเนินการอยู่
อืม
<laughs> ที่กำลังดำเนินการอยู่นะครับผมก็ก็มีแล้วก็มีอาจจะเป็นเรื่องของแฟชั่นแล้วก็เพลงที่แบบจะตามมาเร็วๆนี้
ๆพอล่าสุดก็เปิด VA
อ๋อใช่ครับผมก็เอ่อเพิ่ง announce เอ่อ brand ambassador ของทาง Onitsuka Tiger ไป
เออกับพี่ใบเฟิร์นด้วย
ใช่ใช่ใช่ของพี่ใบเฟิร์นด้วยครับ
เป็นไง
ช่วงนี้งานละครเข้ามาบ้างไหมครับ
ละครเหรอครับก็มีที่คุยไว้แล้วกันมีที่คุยแต่ว่าอะไรหลาย ๆ อย่างมันอาจจะยังไม่ลงตัวครับผมก็มันติดปัญหานิดนึงพอปัญหานี้จบก็มาติดอีกปัญหาหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็เลยอาจจะแบบขยับขยับเลื่อนไปเรื่อย
เพราะตอนนี้เหมือนช่องสามเขาก็เปิด open มากขึ้นเนาะเพราะอย่างล่าสุด
ๆใช่
น้องเราก็ไปเป็นพิธีกร
เป็นพิธีกร
อ๋อใช่ไมกี้ใช่ไหมครับผมหมูดีใจกับน้องมากเพราะว่าเคยก็ได้คุยกับน้องเหมือนกันเพราะน้องก็แบบรู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆเพราะมันเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับน้องมากๆเราก็ดีใจที่แบบเออเห็นน้องแบบก้าวมาได้ถึงตรงนี้ตั้งแต่วันแรกเงี้ยครับดีใจ
จะได้เห็นพี่กัฟในแบบนี้บ้างคะ
เออ เราจะลองบ้างไหมเอาแบบนี้บ้างไหม
เอ๊ะ
แบบว่าเออลองเราเราไปทำงาน
ทำไมหัวเราะอย่างนั้นอะ
ถ้ามีโอกาสถ้ามีโอกาสอยากทำแน่นอนครับผมเพราะว่าพิธีกรก็เป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งอย่างละกันที่อยากจะลองลองทำให้ครบในในอาชีพในวงการบันเทิงอะไรอย่างเงี้ย
กับที่อื่นบ้าง
เราจะเป็นพิธีกรอะไรอ่ะ
ครับ ไม่รู้อะ
กีฬาที่เราชอบ
กีฬากีฬาก็ได้ กีฬาน่าจะเป็นสิ่งที่ถนัดที่สุด
ช่วงหลังๆ กระแสซีรีส์วายมาแรง
ครับ
ยังยังแรงอยู่ในบ้านเราถ้ามีคนติดต่อบ้างไหมสำหรับครับ
ให้ผมไปเล่นซีรีส์วายแล้วครับ
เอออีกสักครั้ง
เหมือนก่อนหน้าเนี้ยจะมีนิดๆหน่อยๆครับผมแต่ว่าอาจจะด้วยความที่แบบเราเรากำลัง happy กับตรงนี้ละกันเรา happy ในการทำงานแบบนี้ happy ในการใช้ชีวิตแบบนี้หรือว่า happy ที่ได้ทำในสิ่งที่ชอบอะไรเงี้ยครับผมเราเลยรู้สึกว่าเออเราอยากจะทำตรงนี้ก่อน ส่วนเรื่องซีรีส์วายอะไรพวกนี้เดี๋ยวไว้ว่ากัน
ถ้ามีบทดีๆมันก็สนใจอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ถ้าถ้าบทดีก็น่าสนใจครับผมเพราะว่าผมรู้สึกมันก็เป็นอีกหนึ่งศาสตร์ของการแสดงเหมือนกันว่าการที่แบบเราจะไป represent ตรงเนี้ยให้ทุกคนแบบเชื่อแล้วก็รู้สึกอินไปกับตัวเราเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ยากเหมือนกันครับผม
โอเคค่ะ
พี่กัฟจะอยู่เมืองไทยอีกนานไหมคะ
เออ
ไม่นานครับ เดี๋ยวประมาณไม่ถึง
จะบินอีกแล้วเหรอ
week เดี๋ยวบินอีกแล้ว
คือบินกลับไปที่ญี่ปุ่นหรือยังไงครับ
บินไปทำงานครับ
ไปที่ไหนไปที่ไหน
ไปในเอเชียครับ
อ่าสักประเทศหนึ่งเลยเนอะเดากันไป
จากประเทศหนึ่งในเอเชียครับ
เอองานอะไรงานอะไร
อะไรนะ
งานอะไร
โปรเจกต์ต่างประเทศครับ
ประเทศอ่า
เดี๋ยวจะกลับกลายเป็นศิลปินต่างประเทศท่านหนึ่งอีกแล้ว
อ่าก็ก็ดีเหมือนกันครับก็ดีก็ดีก็ดีแบบ จะได้แบบความคิดถึงจะได้ทำงานกับแฟนๆบ้าง
พี่กราฟรู้เปล่าว่าความคิดถึงมันฆ่าคนได้
เหรอครับ
ข้ามคนได้จริงๆรู้หรือเปล่า
อันนี้เพลงหรือเปล่าครับ เก่าเหมือนกันนะเพลงนี้เก่าเหมือนกันนะครับแต่ผมทันไงแต่ผมทันแต่ผมทันอยู่แต่ผมทันอยู่
อ่ะโอเค ลูกขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เด็กเขาหน่อยนะ.